โอเคค่ะ อันนี้เป็นคนใช้กิตติศักดิ์นะเฮ้ยหายากนะจ๊ะ เนี่ยเอากับข้าวมาเลยนะไปเตรียมกับข้าวมาเลย เป็นไงจ๊ะลูก
ดูเด็กสมัยนี้เห็นป่ะ ดูเด็กสมัยนี้ดู ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย มีแต่สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราให้เขาตั้งแต่สมัยเด็ก สมัยนี้เราสามารถคุ้มครองหรือดูแลเขาได้ไหม
เดี๋ยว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 
นะ
ลูกนี่อะไรเนี่ย
นะครอบครัวจะทานอาหารด้วยกันลูกๆคุณพ่อขอได้ไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับพอดีผมทานข้าวกับครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับผมขอเวลาครอบครัวสักหน่อยนะครับครับผมเรื่องโทรศัพท์ไว้ที่หลัง
ป้าป้าทำไมนี่ไอ้ลูกทำไมนี่จะไปไหนกันหรือเปล่า
อ้าว อ้าวตกลง
ไปมหาลัยค่ะแม่
ลูกๆจะทานข้าวกันไหมครับวันนี้
ทานค่ะป๊า
อ้าวแล้วทำแบบนี้แล้วก็
มันยากอ่ะเธอวันนี้เรากินข้าวผัดกันนะลูกนะจะได้หรืออะไรนะอาหารจานรวมของเราไงก็อาทิตย์หนึ่งเราก็กินร่วมกันไง
ข้าวผัดทุกวันเลยแม่
นะ โอ้ยก็อย่างนี้แหละ
ข้างนอกมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวว่างๆเราก็ไปเที่ยวกัน ว่างๆเราก็ไปเที่ยวกันไงถึงตอนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพวกพ่อกับแม่อย่างคุณน้าเนี่ยก็จะพาไปเที่ยวไงไปกินอาหารข้างนอกกันดีไหม ถ้าลูกเบื่อตอนเย็นก็ได้เอาไหมล่ะจ๊ะ
ลืมไปกับคุณแม่นะ
เอา
ที่มีงานที่มหาวิทยาลัยแล้วก็นัดแฟนไว้ด้วย
โอ้น้องเพชร น้องเพชรไม่เอานะไป นี่มันดูอะไรกันวะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้ชอบดูเฟซดูไลน์ค่ะแม่ขา
เออ เหรอจ๊ะแม่ก็ดูเหมือนกันแต่ว่าแม่ไม่ได้ขนาดนี้เราต้องรู้เวลานะลูก
เหรอโทรศัพท์บริษัทมีปัญหาใหญ่ไหมครับ พอดีผมอยู่กับครอบครัว มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวไป
ทดสอบครับครับโอเคครับทดสอบ
เขาอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการของเขาไงที่มันเรื่องงานเรื่องการแต่เราก็รู้ว่าเราก็แยกแยะว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่เรามีงานมีการเนี่ยเราก็จะแยกงานให้กับลูกเรามากกว่า ถ้าตอนนี้สองคนนี่นะไอ้นี่ก็เรียนใกล้จบแล้วทั้งสองคนเลยอันนี้ก็เรียกว่าเขาก็ตามพี่เข้าไปแต่ตอนนี้เขาก็จะเหมือนกับเนี้ยเขาพูดน้อยอะเธอ เขาเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าเราก็นะพยายามจะอบรมเขาให้ดีอะ แต่ว่าเราจะส่งเรียนนะแล้วก็เป้าหมายว่าจะส่งลูกเราอะไปเรียนต่างประเทศจริงไหมพ่อ เนาะ
แม่คะหนูกำลังจะไปอยู่คอนโดนะคะ
มีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ
ใช่แล้วตัวเองชีวิตเติมใจอะไร
แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ มีใครคน
เราจะไปอยู่คอนโดที่มันหรูๆเพื่อที่
ที่เขาต้อง
ใช่พี่
เราจะได้เตรียมตัวไปอยู่ต่างประเทศกับน้อง
ใช่ครับ
ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขา บาง
สนุกมากเลยเนาะถ้าเวลาเราได้อยู่นอกบ้าน
ใช่ครับพี่ไม่มีพ่อแม่มาบ่นเนาะ
ใช่ค่ะที่บ้านเรามีแต่อะไร ยุ่งอะไรก็ไม่รู้
คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เกิดขึ้นกับสังคมปัจจุบันนะครับ สิ่งที่เราเลี้ยงลูกมาเราให้ลูกมาทุกอย่าง New Generation เขาใช้กลับมาให้ชีวิตกับครอบครัวเราได้มั้งครับ ขอฝากตรงนี้ครับกับทุกท่าน
ครับ ขอฝากกลอนไว้ว่า อินเทอร์เน็ตเล่นอยู่ทุกวี่วัน เล่นให้มันซัดกันข้ามคืนหนา เล่นอยู่นั่นงานไม่ทำไม่เลิกลา เสียเวลาอนาคตหดหู่ใจ คน บางคนใฝ่เรื่องดี ใช้ได้งานมีทำไม่ใส่ใจ เอาแต่ใช้เวลาเรื่องเล่นเกม สุขภาพที่ตามมาก็เริ่มแย่ หากไม่แก้ไม่ยอมนอนน่ากลัวหนา คนรอบตัวเริ่มเอื่อมและละอา ไม่ให้พาจะนำพาใครว่าตู เริ่มดื้อดึงเอาตนจนเป็นใหญ่ ไม่เชื่อใครบุพการีไม่เชื่อถือ สุดยับยั้งห้ามปราบกันพันตรู กว่าจะรู้สึกตนก็จนใจ สิ่งของใช้ใช้อยู่ที่สิ่งของ อยู่ที่ปองหมายใจคนใช้หนา หากรู้คุณรู้ค่าถึงวิชา จะไม่พาตัวจนสิ้นอาลัย ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้พอเหมาะ เมื่อกายเปราะก็จะไม่ดีหนา ถ้าเราทราบเราจะรู้ถึงวิชา ไม่คาดคลาเกรดสี่ที่ต้องการ อันประจักษ์สายตาพ่อแม่ท่าน
นี่ สีเหลืองมาโต๊ะจีนเตรียมตัวตั้งนะเดี๋ยวเขาสั่งโต๊ะจีนมา
ต้องทำงานตรากตรำลำบากยาก ส่วนลูกนั้น เล่นแต่เกมไม่ลำบาก หากท่านจากเราไปจะรู้คุณ เฟซบุ๊กนั้นขาดหายไปก็ไม่ตาย ยังสบายใช้ชีวิตอย่างสุขี